สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Channel MalenGun นะครับ เป็น BB gun airsoft gun นะครับนะก็วันนี้นะครับก็ห่างเหินไปนานนะครับก็เนื่องจากพิษโควิดนะครับผมก็เลยมา พาเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งมาชมนะครับ บีบีกันนะครับปืนจิ๋วสุดโหดนะครับ นะปืนจิ๋วสุดโหดเป็นของค่าย V นะครับ เป็นโค้นะครับ25นะจุด25นั่นเองนะครับ จะมารีวิวให้ พาเพื่อนๆมาชมกันนะครับมาเลยครับ ก็กล่องมาก็ เหมือนกล่องเป็นลายไม้นะครับแต่เป็นกล่องกระดาษนะครับเป็นลายไม้อย่างดีเลยนะครับ โอเคข้างในกล่องก็ จะมีคู่มือนะครับเป็น Made in ไต้หวันนะครับ ประมาณนี้คู่มือ นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็ เป็น อะไร ชิ้นแต่ละชิ้นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตามนี้ส่วนประกอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ผ่านไปนะครับก็ปืนรุ่นนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยหนึ่งนะครับคือ ไม่มีตัว แก๊สเนี่ยจะพิเศษอยู่ตัวไหนนะครับมีแก๊สนะครับนี่ตัวนี้นะครับคือเป็นไดได้นะครับนะเล่นแบบไดโดยไม่มีลูกกระสุน ใช้ลูกกระสุนอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีลูกกระสุนเนี่ยใส่ตัวไดเขาจะมาให้ครับก็จะ ไม่ คือเล่นได้เปล่าๆนะครับโอเคครับนะเดี๋ยวเรามาชมข้างในกันเลยนี่นะครับ ก็ แบบนี้ นะครับ โอเค ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ เป็น แมกกาซีนนะครับเล็กจิ๋วๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็มีลูกอยู่แล้วล่ะมันใส่ค้างไว้สัก4 เม็ดนะครับ นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน สปริงมันล้าอะไรประมาณนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็ยังมีแก๊สอยู่นะครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับสามารถที่จะใส่แล้วได้เล่นได้นะครับ แมกกาซีนนะครับ เวลาลูก หมดเงี้ยสามารถที่จะเติมแก๊ส แล้วก็ สามารถที่จะไม่มีลูกใช่ไหมครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สอดใส่ตรงนี้นะครับสอดใส่นี้เสร็จแล้วเนี่ยก็เสียบเข้าไปแมกกาซีน นะครับเสียบเข้าไปแมกกาซีนแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ เป็นปืน นะครับจิ๋วสุดโหดนะครับ ก็ตามรุ่นนี้นะครับ OMT นี่เป็น.45นะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา ชม ในการยิงกันนะครับก็ กด นี้ลงนะครับ สำหรับใน ตรงนี้แล้วเนี่ยคือผม มีอยู่ลูกหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันมีอยู่ลูกหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็สามารถที่จะ นี่ไปเลยนะครับ แล้วมีแมกกาซีนนะครับเพราะในมีแก๊สอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราลอง ชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฤทธิ์มันจะโหดร้ายแรงมากสักแค่ไหนครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะยิงแล้วนะครับเพราะนี่คืออันนี้คือยิงไม่ได้ใช่ไหมครับ โอเคนะครับแต่ถ้าเอาลงนี้พร้อมที่จะยิงนะครับมาเดี๋ยวเรามาชมกันครับโอเคมาเลย ครับตัวนี้ผมก็จะใช้ ตัวนี้นะครับเป็นเป้านะครับ ก็จะยิงให้ชมดูนะครับ โอเคทะลุครับ หมดครับ คือไม่ลั่นไม่มีกระสุนแล้วก็ไม่ลั่นนะครับโอเคครับเป็นระบบ อย่างหนึ่ง safety อย่างหนึ่งนะครับ ครับก็เมื่อยิงลองยิงเสร็จแล้วเมื่อกี้นะครับนะอันนี้ผมก็จะสาธิต อุปกรณ์ตัวนี้นะครับที่เขาแถมมาให้นะครับ นะว่าจะ ใช้อะไรยังไงแบบไหนนะครับ นะก็เป็นไดเปล่าๆนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นที่เขาแถมมาให้นี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็มาใส่ตรง ช่อง นี่นะครับ ก็ใส่ ช่อง นี่นะครับก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ก็ใส่อยู่ในช่องลักษณะแบบนี้แต่ตอนนี้แก๊สก็ยังมีอยู่นะครับเห็นไหมครับแก๊สก็ยังมีเดี๋ยวผมจะเติมแก๊สนะครับ ให้ เห็น เพื่อนๆได้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับผมจะเติมแก๊สของ นี่นะครับเจ้าแก๊สแหล่งนี้นะครับโอเคแล้วก็เติมตัวนี้ไปนะครับ ก็ สาธิตให้ดูนะครับ โอเคครับผม นะเมื่อเติมแก๊สตัวนี้ไปแล้วนะครับ นะครับแล้วทีนี้เนี่ย ผมก็จะ ใส่ปืน นะครับตัวนี้เปล่านะครับ ก็ ทำการ เข้าไป นะครับนี่นะครับคือ มันจะไม่ได้ใส่ลูกนะครับ นี่ครับไม่ได้ใส่ลูกนะครับ โอเคนะครับใส่ไป โอเคแล้วก็ นี่ไปนะครับก็สามารถที่จะยิงได้นะครับโดยที่ไม่มีลูกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เปล่าๆนะครับ